ทำนายฝัน ฝันเห็นไปดูดวง ใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายธุรกิจ ก็ให้รีบทำเพราะโอกาสกำลังดี จะมีเรื่องร้อนใจหรือไม่สบายใจที่มาจากพี่น้องของคุณเอง จะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อนหรือผู้คุ้นเคยในทางบวก ความรัก คนโสดมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ ทำให้ไม่เหงาใจ ผู้ที่มีคนรักแล้วจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก คนรักก็เอาใจเก่งพูดจาหวานหู ดูแล้วน่าอิจฉา คุณจะมีโชคจากคนรักอาจจะเป็นของฝากหรือของขวัญ ดวงการงานการเงิน จะมีปัญหาเรื่องการประสานงาน ไม่ว่าจะกับคนสนิทหรือคนข้างนอก แต่ก็จะฝ่าฟันผ่านไปได้ แค่ใช้ความพยายาม ระวังจะเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของคุณเอง เพราะว่าไปหลงเชื่อคนผิด เงินทองที่มีอยู่ให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเสียบ้าง อย่าใช้จ่ายเกินตัว เพราะผลที่ได้มาคือการมีหนี้สิน เลขเด็ดฝันเห็นไปดูดวง หนึ่งสี่ ห้าสาม เจ็ดเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ